อยุธยาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดจะดูสิ่งของสัมภาระท่านนำลงให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถหยุดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่201รับส่งท่านผู้โดยสาร จากสถานีกรุงเทพตลอดปลายทางสถานีพิษณุโลกนะครับ โดยขบวนนี้ออกจากสถานีอยุธยาได้หยุดรับส่งสถานีมาบจันเป็นสถานีต่อไปครับ สำหรับขบวนรถหยุดเทียบชานชาลาที่3ริมสุดนะครับเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่71รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ ถ้าผู้โดยสารก่อนท่านขึ้นขบวนรถหากสงสัยโปรดสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนท่านขึ้นนะครับเพื่อความ สะดวกในการเดินทางของท่าน ถ้าผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถรางริมสุดกรุณาอย่าเพิ่งข้ามนะครับขบวนรถที่หยอดอยู่ในชานชาลาที่2รางกลางกำลังจะเคลื่อนออกจากสถานีนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นจังหวะที่บังเอิญมากๆนะ รถโดยสารเที่ยวขึ้น2ขบวนนะครับก็คือขบวน201กรุงเทพพิษณุโลก แล้วก็ขบวน71นะกรุงเทพอุบลราชธานี เข้าสถานีอยุธยาพร้อมกันนะแต่ตอนนี้ขบวน201เนี่ยจะออกก่อน เรามาดูกันก่อนนะทางด้านขวา เอาละครับออกพร้อมกันด้วยครับ เอาละครับ4222ขบวน201โอ้โห หวีด เอาครับสุดยอดครับมาสองขบวนเลยโอ้โหสุดยอดครับดีเซลางครับ โอ้โห สุดยอด ยอดสุดยอด อย่างมันครับอย่างมัน โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ โอ้โห รถโดยสารสองขบวนนะเข้าพร้อมกันไม่ว่าออกพร้อมกันด้วยฮะ ขบวนธรรมดา201กรุงเทพพิษณุโลก แล้วก็รถด่วน71กรุงเทพอุบลนะไปแล้วครับ มันจริงๆครับมันจริงๆแหม <laughs>